เฮ้ทุกคน คุณคิดว่าคุณรู้จักโลกนินจาดีแล้วงั้นหรอ คุณคิดว่าคุณเข้าใจนารูโตะอย่างถ่องแท้แล้วใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ เตรียมตัวผิดหวังได้เลย เพราะวันนี้ช่องซันจัดจัดหรือ SJJ ของเราจะมาเขย่าความเชื่อเดิมๆของคุณให้กระเจิง ไม่ใช่แค่สรุปเรื่องราว แต่เราจะพาคุณไปเจาะลึกมุมมองสุดปั่นที่ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อน ที่นี่ที่เดียว SJJ ช่องสำหรับวัยรุ่นหัวร้อน กับคีย์หลักคือนารูโตะและเรื่องราวที่คุณไม่มีทางรู้ เฮ้ย นี่ไม่ใช่แค่การสรุป แต่มันคือการเปิดโลกทัศน์ใหม่ ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวของนารูโตะในแบบที่คุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เตรียมตัวหัวเราะจนปวดท้อง และตาค้างไปกับเรื่องราวสุดพีคที่อาจจะทำให้คุณต้องกลับไปดูนารูโตะใหม่ทั้งเรื่อง ใครอยากรู้ว่านารูโตะของจริงเป็นยังไง และมีใครบ้างที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองรู้จักหมอนี่ดีแล้วบ้าง ต้องห้ามพลาด เราจะมาฉีกทุกกฎการเล่าเรื่องเดิมๆ และพาคุณไปพบกับความจริงสุดอลหม่านที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหน้ากากนินจาอาฮ่า เตรียมตัว นี่คือ SJJ เริ่มจำฉากที่อาจารย์จิระยะสอนนารูโตะได้ไหม ฉากนั้นดูเหมือนจะอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังใช่ไหมล่ะ แต่ลองคิดดูสิ จิระยะเคยพูดว่า ลูกศิษย์ที่ไม่มีความสามารถจะได้รับการปกป้องจากอาจารย์ หรืออะไรทำนองนั้นอะนะ แต่จริง ๆ แล้วนารูโตะเข้าใจคำพูดนั้นผิดไปหรือเปล่า สมมติว่าในมุมมองของจิระยะ เขากำลังสอนวิชานินจาที่ซับซ้อนให้นารูโตะ ซึ่งนารูโตะก็มักจะตีความไปในแบบของตัวเองเสมอ จนจิระยะต้องแอบถอนหายใจ เฮ้อ เมื่อไหร่เจ้าเด็กนี้จะเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้สักทีนะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งจิระยะกำลังอธิบายเรื่องการควบคุมจักระอย่างช้าอย่างละเอียด แต่สิ่งที่นารูโตะได้ยินคือ ฝึกเยอะๆ แล้วจะได้กินราเมงฟรี จิระยะถึงกับอุทานในใจ ฉันสอนอะไรไปเนี่ย หรือบางทีตอนที่จิระยะกำลังเล่าเรื่องความรักที่ซับซ้อนให้ฟัง นารูโตะดันคิดว่าจิระยะกำลังพูดถึงวิธีจีบซากุระ โอ้โห จิระยะคงได้แต่กุมขมับ นี่มันไปกันใหญ่แล้ว นั่นแหละ ขนาดอาจารย์ผู้รอบรู้ยังต้องกุมขมับ แล้วเราจะไปคาดหวังอะไรกับเด็กแสบคนนี้ล่ะ ใครว่าจิระยะเข้าใจนารูโตะดีที่สุด บางทีเขาก็แค่เหนื่อยที่จะอธิบายแล้วก็ได้นะ มาที่คู่หูคู่ปรับตลอดกาลนารูโตะกับซาสึเกะ ซาสึเกะนี่นะ เขาเห็นนารูโตะเป็นคู่แข่งที่น่ารำคาญ ที่ชอบก่อเรื่องวุ่นวายเสมอ แต่ลึกๆแล้วอาจจะแอบทึ่งในความมุ่งมั่นของนารูโตะก็เป็นได้ แต่ในมุมมองของนารูโตะ ซาสึเกะก็คือเพื่อนที่เขาอยากดึงกลับมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นารูโตะจะคิดเสมอว่า ซาสึเกะ นายต้องกลับมาเป็นเพื่อนกับฉัน โดยไม่สนใจว่าซาสึเกะจะอยากกลับมาหรือเปล่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซาสึเกะกำลังฝึกวิชาลับสุดยอดที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง แต่จู่ๆ นารูโตะก็โผล่มาพร้อมกับ ซาสึเกะไปกินราเมงกันเถอะ ซาสึเกะถึงกับเหงื่อตก เจ้าบ้าเอ๋ย แกจะมาทำอะไรตอนนี้ หรืออีกทีตอนที่ซาสึเกะกำลังสาบานว่าจะแก้แค้นให้ตระกูล นารูโตะก็ดันพูดขึ้นมาว่า ฉันจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เลย ซาสึเกะได้แต่คิดในใจ เกี่ยวอะไรกับแกวะเนี่ย พวกเขามักจะสื่อสารกันคนละภาษาเสมอ ราวกับว่ามาจากดาวคนละดวง ซาสึเกะอาจจะคิดว่า เจ้าหมอนี่มันบ้าหรือเปล่า ส่วนนารูโตะก็จะคิดว่าทำไมซาสึเกะถึงไม่เข้าใจความรู้สึกฉันเลยนะ ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองจนบางทีก็มองข้ามสิ่งที่อีกฝ่ายพยายามจะบอกไปเลย มาถึงซากุระ เธอเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ เธอเห็นนารูโตะเป็นไอ้บ่องที่น่ารำคาญ ส่วนซาสึเกะคือคนที่เธอหลงรักหมดหัวใจ แต่ในมุมมองของนารูโตะ ซากุระก็คือคนที่เขาอยากปกป้องและเอาชนะใจให้ได้ และมักจะเข้าใจผิดว่าเธอชอบเขา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซากุระกำลังพยายามรักษาคนเจ็บอย่างตั้งใจ แต่นารูโตะก็โผล่มาพร้อมกับ ซากุระจัง ดูท่าไม้ตายใหม่ของฉันสิ ซากุระถึงกับต้องตะโกน นารูโตะ แกขัดจังหวะฉัน หรือตอนที่ซากุระพยายามจะสารภาพความในใจกับซาสึเกะ แต่นารูโตะดันมาขัดจังหวะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเสมอ ซาสึเกะ ฉันกำลังฝึกวิชาแยกเงาพันร่าง ซากุระได้แต่กรีดร้องในใจ แกไม่เคยดูสถานการณ์เลยละไงยะ ตลอดมาซากุระมักจะคิดว่าเมื่อไหร่ไอ้บ้านี่จะเลิกตามฉันสักทีนะ แต่นารูโตะก็ยังคงพยายามต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ราวกับว่าคำว่าไม่ ไม่เคยอยู่ในพจนานุกรมของเขาเลย ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนมันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้จริงๆ แล้วเพนล่ะ ตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดคนหนึ่งในเรื่อง เขาเชื่อในความเจ็บปวดที่จะนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริง แต่ในมุมมองของนารูโตะ เพนก็คือคนที่เข้าใจผิดเรื่องสันติภาพ นารูโตะเชื่อว่าสันติภาพต้องมาจากการพูดคุยและความเข้าใจ ไม่ใช่ความเจ็บปวด มีอยู่ครั้งหนึ่ง เพนกำลังจะใช้ชินราเทนเซทำลายโคโนฮะ แต่จู่ๆนารูโตะก็โผล่มาพร้อมกับ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ เพนได้แต่ส่ายหัว เจ้าเด็กนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ หรือตอนที่เพนกำลังพยายามอธิบายปรัชญาของเขาให้ฟังอย่างลึกซึ้ง นารูโตะกลับบอกว่าฉันจะเอาชนะนายให้ได้แล้วพาซาสึเกะกลับมา เพนถึงกับถอนหายใจยาว นี่มันฟังที่ฉันพูดตั้งหรือเปล่าเนี่ย เพนอาจจะมองนารูโตะเป็นแค่เด็กไร้เดียงสาที่ไม่เข้าใจความโหดร้ายของโลก แต่ในที่สุดนารูโตะก็สามารถทำให้เพนเปลี่ยนใจได้ หรือเปล่านะ บางทีเพนก็แค่อ่อนใจที่จะเถียงกับนารูโตะแล้วก็ได้ มาถึงโอบิโตะ ชายผู้สวมหน้ากากและวางแผนสร้างโลกแห่งความฝัน เขาเชื่อว่าโลกนี้มันเน่าเฟะเกินไป จำฉากที่โอบิโตะเปิดเผยตัวตนกับคาคาชิได้ไหม โอบิโตะคงคิดว่าคาคาชิจะเข้าใจความรู้สึกของเขา หลังจากที่เห็นโลกนี้มันห่วยแตกแค่ไหน แต่คาคาชิกลับคิดว่าโอบิโตะกำลังหลงผิดไปไกลแล้ว คาคาชิพยายามจะเตือนสติโอบิโตะเสมอว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง แต่โอบิโตะก็ยังคงยืนกรานในความคิดของตัวเอง นายไม่เข้าใจความเจ็บปวดของฉันหรอกคาคาชิ หรือบางทีตอนที่โอบิโตะกำลังอธิบายแผนการมูเกนซึกุโยมิอย่างละเอียด คาคาชิก็แค่ยืนนิ่ง ๆ แล้วพูดว่า โอบิโตะ นายเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน โอบิโตะถึงกับหงุดหงิด นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอบิโตะอาจจะมองว่าคาคาชิเป็นเพื่อนที่ไม่เข้าใจความเจ็บปวดที่แท้จริงของเขา ส่วนคาคาชิก็มองว่าโอบิโตะเป็นเพื่อนที่กำลังจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด บางทีการที่พวกเขาเคยเป็นเพื่อนกันนี่แหละ ที่ทำให้การสื่อสารของพวกเขายิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก สงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 ฉากที่นารูโตะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของโลก ในมุมมองของผู้นำหมู่บ้านคนอื่นๆ พวกเขาอาจจะมองนารูโตะเป็นแค่เด็กหนุ่มที่มีพลังมหาศาล และเป็นความหวังสุดท้ายของโลก แต่ในมุมมองของนารูโตะเอง เขากลับรู้สึกถึงความกดดันมหาศาลที่ต้องแบกรับไว้ ทุกคนคาดหวังให้นารูโตะเป็นผู้กอบกู้โลก นารูโตะ นายคือความหวังของเรา แต่ไม่มีใครถามเลยว่านารูโตะรู้สึกยังไงบ้าง หรือบางทีตอนที่นารูโตะกำลังพูดถึงความฝันที่จะเป็นโฮคาเงะ ผู้นำหมู่บ้านคนอื่นๆ ก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วคิดในใจว่า เจ้าเด็กนี่มันยังไร้เดียงสาจริงๆ พวกเขาอาจจะมองว่าความฝันของนารูโตะเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันของเด็กๆ จนกระทั่งนารูโตะพิสูจน์ให้เห็นว่า ความฝันของเขามันเป็นจริงได้ นั่นแหละ ขนาดท่ามกลางสงครามครั้งใหญ่ ความเข้าใจผิดก็ยังคงเกิดขึ้นได้เสมอ ใครจะรู้ว่านารูโตะเคยแอบคิดในใจว่า นี่พวกเขาก็แค่ต้องการพลังของฉันใช่ไหม มาถึงท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของนารูโตะ วิชามหาเมตตาคาถา หรือที่รู้จักกันในนามทอกโนจุตสุ นารูโตะใช้มันเปลี่ยนใจตัวร้ายมานักต่อนัก อย่างโอโรจิมารุที่ดูเหมือนจะชั่วร้ายที่สุดแล้ว แต่ก็ยังโดนทอกโนจุตสุของนารูโตะเล่นงานจนงงไปเลย โอโรจิมารุอาจจะคิดว่า เจ้าเด็กเนี่ยมันพูดอะไรของมันวะ ทำไมอยู่ๆ ฉันถึงรู้สึกอยากเป็นคนดีขึ้นมาซะอย่างนั้น หรือตอนที่นารูโตะพยายามจะเกลี้ยกล่อมเพนให้เปลี่ยนใจ นารูโตะก็พูดไปเรื่อยๆ จนเพนถึงกับคิดในใจ ทำไมมันพูดไม่หยุดเลยวะเนี่ย ปวดหัวชะมัด หรือกับกาอาระ ตอนที่กาอาระยังเป็นปีศาจร้ายที่ไร้หัวใจ นารูโตะก็เข้าไปพูดกรอกหูจนกาอาระต้องยอมรับว่า หมอนี่มันบ้าจริง แต่คำพูดของเขามันก็มีเหตุผลบางอย่าง นั่นแหละ ท่าไม้ตายนี้มันทรงพลังจริง ๆ เพราะนารูโตะเชื่อว่าทุกคนสามารถเข้าใจกันได้ ถ้าเราเปิดใจพูดคุยกัน ไม่ว่าคุณจะร้ายแค่ไหน ถ้าเจอนารูโตะทอกโนจุตสุเข้าไป มีหวังได้กลับใจเป็นคนดีกันทุกคนแน่นอน สุดท้ายนี้ นารูโตะผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นโฮคาเงะจำฉากที่นารูโตะจ้องมองไปที่ภูเขาโฮคาเงะด้วยแววตาที่มุ่งมั่นได้ไหม วันนั้นเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครยอมรับ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาเชื่อมั่นในเส้นทางนินจาของตัวเองเสมอ เขาฝึกฝนอย่างหนัก เขาต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อนและหมู่บ้าน เขามองข้ามทุกคำดูถูกและเสียงหัวเราะเยาะ และในที่สุด เขาก็ได้กลายเป็นโฮกาเงะรุ่นที่ 7 ใช่แล้ว เขาก้าวข้ามความเข้าใจผิดทั้งหมดที่คนอื่นมีต่อเขา และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่เด็กบ้อง เป็นผู้กอบกู้โลก ผู้ที่นำสันติภาพมาสู่โลกนินจา และผู้ที่ทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา นี่คือเรื่องราวของนารูโตะ ผู้ที่เปลี่ยนความเข้าใจผิดให้กลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ จากเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้ง สู่ผู้นำที่ทุกคนยอมรับ เห็นไหมล่ะครับว่าเรื่องราวของนารูโตะมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่เต็มไปด้วยมุมมองที่แตกต่างกัน ความเข้าใจผิด และเสียงหัวเราะ ใครจะไปรู้ว่าบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเข้าใจ แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้ และนี่แหละคือความสนุกของการสรุปเรื่องราวในสไตล์ซันจัดจัด หวังว่าทุกคนจะสนุกและได้ข้อคิดอะไรบางอย่างไป ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกด Subscribe ช่องซันจัดจัดของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก หรือถ้าใครมีมุมมองแปลกๆ เกี่ยวกับนารูโตะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย เราอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า SJJ จัดหนักจัดเต็ม ไปเลย